อยากลองขับ EV คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้จักมัน หากคุณชอบความตื่นเต้นเร้าใจ Ford Mustang Mach-E Extended Range AWD คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ขุมพลังของม้าป่าพันธุ์ไฟฟ้าของ Mustang รุ่นนี้ถือว่าสุด ทำให้ม้าป่าพันธุ์ไฟฟ้าคันนี้ มีอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง ห้าจุดแปด วินาที ทีเด็ดอีกอย่างของเจ้าตัวนี้คือวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร หมดกังวลสำหรับคนชอบเดินทาง พร้อมที่จะลองขับจริงแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว โหลดแอปพลิเคชันและเช่าเลยที่ EVme EVme จองง่ายรับสะดวก ขับชิลๆ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิก EVme Life Solution EVme ทุกเรื่อง EV แอปเดียวจบ